ก็รู้สึกประทับใจค่ะ เพราะว่า คุณครูมี การดูแลที่ดีมากค่ะ ผลิตภัณฑ์ที่นี่นะคะก็ อย่างสีอะค่ะ เวลาลงปฏิบัติคนจริงอะค่ะ ก็ไม่ต้องย้ำบ่อยอะค่ะ ก็คือสักไปแล้วก็คือ สีจะติดง่ายมากเลยค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อปารณีพรหมบุตรค่ะ ปกติทำอาชีพเป็นมัคคุเทศก์ค่ะ พักอยู่เพชรเกษมบางแคค่ะ เรียนคอร์สเร่งรัด 4 วันค่ะ เป็น IC 08 นะคะ ก็ทฤษฎีทั้งหมด 3 วันค่ะ แล้วก็สอบปฏิบัติจริง 1 วันค่ะ ค่ะ ตอนเช้าก็ในช่วงเช้าก็จะเป็นการออกแบบค่ะ วาดโครงคิ้ว แล้วก็ ตอนบ่ายค่ะ ก็จะเป็นการสักคนจริงค่ะ ความรู้สึกก็รู้สึกประทับใจค่ะ เพราะว่า คุณครูแล้วก็ มี การดูแลที่ดีมากค่ะ วันนี้ก็ โอกาสดีค่ะ เพราะว่าวันนี้ท่านผอ.ก็เป็นคนมาดูแลเองอะค่ะ ก็มาช่วยดู ในการสอบปฏิบัติคนจริงค่ะ ค่ะ ส่วนผลิตภัณฑ์ที่นี่นะคะก็ อย่างสีอะค่ะ เวลาลงปฏิบัติคนจริงอะค่ะ ก็ไม่ต้องย้ำบ่อยอะค่ะ ก็คือสักไปแล้วก็คือ สีจะติดง่ายมากเลยค่ะ ก็จะ ทำให้นักเรียนนะคะที่แบบอาจจะไม่เคย มีพื้นฐานหรือว่าทำมาก่อนก็จะไม่ยากเกินไปนะคะ ค่ะ ความประทับใจแล้วก็ทำไมถึงเลือกมาเรียนที่นี่ เพราะว่า คือค้นหาข้อมูลมาแล้วอะค่ะ ก่อนที่ตัดสินใจจะมาเรียนที่นี่ คือข้อมูลก็คือเป็น สถาบันที่มีความน่าเชื่อถือ แล้วก็มีผลงานนะคะของท่านผอ.ก็มีรางวัลมากมายอะค่ะ ก็เลยทำให้แบบมีความเชื่อมั่นนะคะ แล้วก็ตัดสินใจมาเรียนที่นี่อะค่ะ ค่ะ ฝากถึงเพื่อนๆที่สนใจจะมาเรียนนะคะ ก็แนะนำนะคะมาเรียนที่นี่ได้นะคะ เพราะที่นี่ก็อย่างช่วงโควิดตอนนี้อะค่ะ ทางที่สถาบันก็จะมีมาตรการป้องกันโควิดนะคะ นักเรียนที่จะมาเรียนทุกคนก็จะต้องมีผลตรวจ ATK นะคะ แนะนำนะคะที่นี่ก็คือมีความน่าเชื่อถือแล้วก็ได้มาตรฐานนะคะ